เรื่องใกล้ตัวเรื่องสุดท้ายความยืดหยุ่นคือสงครามยาเสพติดสงครามยาเสพติดเนี่ยคือยาเสพติดมันมีสองฝั่งใช่ไหมมีผู้ขายกับผู้ซื้อ
ครับ
ผู้ซื้อก็เป็นอุปสงค์ผู้ขายก็เป็นอุปทาน demand กับ
อืม
supply สงครามยาเสพติดนี่คือมุ่งที่จะกำจัดผู้ขายใช่ไหมคือ supply คือยิงหรือว่าจับเข้าคุกให้หมดคนขายเพราะฉะนั้นถ้าไปลดจำนวนผู้ขายเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในจุดสมดุลในตลาดของ
อืมครับ อืม
ยาเสพติดให้โทษใช่ไหม
อืมอือฮึ
จะสามารถลดจำนวนคนติดยาเสพติดได้หรือเปล่าและสามารถต่อสู้กับผู้มีอิทธิพลที่เป็นผู้ขายยาเสพติดได้หรือเปล่าอันนี้ก็อันนี้ก็น่าคิดอ่าโอเคก็มาไล่กันเหมือนเดิมถ้าเราต้องการจะลดจำนวนผู้ขายลด
อืม อืม
supply เนี่ยเราก็ต้องดูความยืดหยุ่นของผู้ซื้อ
อืม
ความยืดหยุ่นผู้ซื้อคือว่าถ้าราคายาบ้าแพงขึ้นมากๆเนี่ย ผู้ซื้อจะมีการเปลี่ยนแปลงการซื้อมากน้อยแค่ไหน
อืม
พวกติดยาบ้าเนี่ยมีความยืดหยุ่นในการบริโภคแค่ไหนในการซื้อแค่ไหน
อืม อืม
เป็นตัวอย่างที่ค่อนข้างชัดเจนมากใช่ไหมถ้ามันติดไปแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องหามาหามาเสพให้ได้เพราะฉะนั้นความยืดหยุ่นเนี่ยน้อยมาก
เสพให้ได้อืม อืม
แทบไม่มีความยืดหยุ่นเลย
อืม
ราคาจะแพงเท่าไหร่ยังไงก็ต้องไปหามาให้ได้ไม่ว่าจะหาเงินผิดกฎหมายยังไงก็หามาบริโภคให้ได้เพราะฉะนั้นถ้าเราไปลด
อืม
supply แต่ว่ายังไงผู้ซื้อก็ยังจะซื้อให้ได้เนี่ยสุดท้ายสิ่งที่จะตามมาก็คือผู้ซื้อไม่มีทางเลือกเนี่ยยังไงก็ต้องซื้ออยู่ดีเพราะฉะนั้นราคามันก็จะขึ้นเอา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 สามารถอธิบายได้ทำไมตอนสงครามยาเสพติดยาบ้าแต่ละเม็ดมันถึงแพงนักหนาใช่ไหมเวลาผู้บริโภคไม่มีความยืดหยุ่นก็ไปหาเงินมาซื้อราคาก็ขึ้นเอาขึ้นเอาส่วนการเสพติดเนี่ยมันก็ไม่ได้ลดน้อยลงเท่าไหร่
อืม อืม อืม
อันนี้ก็เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ใช่ไหมก็รู้อยู่หลังสงครามยาเสพติดยาบ้าก็ยังเป็น
อืม
ยาเสพติดอันดับหนึ่งในประเทศไทยไม่ได้ช่วยลดการเสพลงเลยยังเสพกันอย่างกว้างขวางอาจจะมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมซะด้วย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ของไอ้สงครามยาเสพติดเนี่ยที่สมัยนั้นคนเชียร์กันมากนะต้องยิงทิ้งให้หมดพวกพ่อค้ายาอะไรพวกนี้มันมันคืออะไร
อืม
equilibrium มันมันไปตรงไหนคือเวลาไปปราบคนค้ายามากๆเนี่ยยังไงผู้ซื้อยังซื้ออยู่ดีแต่ราคาตลาดเนี่ยพุ่งขึ้นไปแบบว่าต้นทุนยาบ้าแม่งต้นทุนเม็ดละไม่ถึงบาทขายกันแบบว่าเม็ดละห้าร้อยเม็ดละพันเนี่ยโหแม่งแบบว่ากำไรโคตรเยอะเพราะฉะนั้นไอ้เงินนี้ไปอยู่ที่ไหน
อืม ก็กลับไปสู่
อ่าก็คือเงินที่มันอยู่ในวนอยู่ในตลาด ยาบ้าเนี่ยมันยิ่งใหญ่ขึ้น
ยาเสพติดอืม อืม
มากขึ้นเพราะว่า
เค้กยิ่งใหญ่ขึ้น <chuckles> อืม
เค้กยิ่งใหญ่ขึ้นเพราะว่าคนซื้อยังไงก็ต้องซื้อแล้วไอ้พวกคนขายที่มีเส้นที่ไม่โดนยิงที่ยังอยู่ได้เนี่ยมันก็โอ้โห
ขายในราคาแพงได้
เงินเป็นกอบเป็นกำเพราะฉะนั้นแทนที่จะทำให้ตลาดมันเล็กลงเนี่ยมันกลับทำให้เงินหมุนเวียนในตลาดนั้นมากขึ้น
มากกว่าเดิมด้วยซ้ำ อืม
แล้วก็พวกพ่อค้าที่มีอิทธิพลนะที่ไม่โดนยิงอะไรเนี่ยก็ยิ่งร่ำรวยมีเงินเป็นกอบเป็นกำ
อืม อืม อืม
สามารถที่จะหาเงินมาจ่ายใต้โต๊ะมาทำอะไรต่ออะไรได้มากยิ่งขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นคิดให้ดีนะถ้าจะไป ลด supply เนี่ยในตลาดที่ demand มันแบบว่ายืดหยุ่นต่ำมากๆเนี่ยมันมันมันไม่ได้ช่วยในการลดปัญหายาเสพติดนะผลที่ตามมามันแค่จะทำให้พวกพ่อค้าที่มีเส้นมี
อืม อืม
connection ไม่โดนยิงเนี่ยยิ่งร่ำรวยเป็นกอบเป็นกำมากขึ้นเพราะฉะนั้นคิดให้ดีอยากจะต่อสู้ยาเสพติดเนี่ยไม่ใช่ว่าไปประกาศสงครามยาเสพติดยิงพ่อค้ารายเล็กรายน้อยแล้วจะสามารถแก้ปัญหาได้มันอาจจะทำให้ปัญหามันแย่ลงก็ได้เพราะว่ามันแก้ผิดจุด
อืม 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 โอ้โฮแต่อันนี้ผมฟังแล้วผมก็ตกใจนะเพราะผมก็รู้สึกว่าเออจริงๆอะแน่นอนไอ้ตอนสงครามยาเสพติดนี่ก็ถือว่าบางทีเขาก็ยกว่าเป็นผลงานเลยเนาะเออยกว่าเป็นแบบ
<laughs> อ่า โอ้โหดูสิยาบ้าเม็ดละตั้งห้าร้อยนะตอนนั้นอะ
อืม เออแต่จริงๆแล้ว
แต่ว่าคิดให้ดีมันมันใครได้ประโยชน์วะอ่า
ใช่ ใช่แล้วผมแปลกใจเพราะว่าก็คือแบบเออถ้ามันเป็นยุคสมัยของรัฐบาลที่แบบว่าเออแบบให้ความสำคัญเรื่องเศรษฐศาสตร์
อ่า อ่า
ให้ความสำคัญเรื่องนโยบายทางเศรษฐกิจหรืออะไรต่างๆเหล่านี้เออทำไมเรื่องนี้เขาหรือว่าเพราะผลที่มันจะตามมามันก็คือมันก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ความ
อ่าอ่า
popular ว่าเออเหมือนแบบเรากำลังสู้กับความชั่วร้ายนะ
อ่า อ่า คือมัน feel ใช่ไหมมันเป็นเรื่องของความรู้สึกใช่ไหมว่าอ่าพ่อค้านี่เป็นแบบว่าคนชั่วต้องอ่าจัดการให้หมดอะไรเงี้ยซึ่งเจตนา
เออ เออใช่ อืม อืม อื้อฮือ
อารมณ์อะไรเนี่ยมันมันไปได้แต่ว่าถ้ามาดูวิเคราะห์กันแบบว่า
อืม
supply demand แล้วก็เบื้องต้นเลยนะนี่คือเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นแบบว่า
อืม
สอนกันสัปดาห์สองสัปดาห์แรกเลยเนี่ยมัน
อืมๆ
มันไม่ make sense
อืม